านครับผมขึ้นนี่ จักตัวทั้งเบิดเนี่ย หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกตัวครับผมป๊าดพี่น้องขึ้นนี่เดี๋ยวหกตัวครับผม ครับผมพี่น้องสวัสดียามแลงค่ำๆครับผมไอ้ไมลบลี กับพานวัดครับผมย่างสำรวจหมายอยู่ครับพานวัดนะครับผม มือพานมาออกหมายครับผมปุ่นพานเตี้ยครับผม พานเตี้ยศรีราชาครับผมแล้วก็ พานสร้างมัดสารทั้งปุ่นครับผมอยู่ยานปุ่นครับผม รถเขาจอดต้นม่วงครับนะ พอปลาหมึกมาเห็นนี่ครับผมมาพ่อไม้ครับผม หู้ครับผมนี่หู้นี่ แล้วมันเฮ็ดจังซี่ครับผมนี่ ผมว่ามันสิยั่งอยู่ครับผมแต่ผมรักบ้างในปืนใหญ่นะครับนะพี่น้องนี่ครับ ปืนใหญ่ขีดด้วยพลังสีฟ้าโฉมใหม่สองพันยี่สิบสี่ครับผมนี่ สุดยอดครับผม ของไอ้ไหมนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับผมใส่มานี่นะครับหนึ่งหลัง สองหลังนี่ครับไม่เห็นคุยนี่ครับผมเห็นปะเพื่อนๆ คุยนี่คุยสองครับผม ไอ้ไม่ใส่พี่ครับผมนี่ นี่ครับห้อยมันแลนไปแลนมาอยู่ครับผม นี่ครับขีดด้วยพลังสีฟ้ากันครับผมสองหลัง แล้วก็ นี่คุยหนึ่งครับผมนี่สุดยอดเลย นะครับนี่นี่ คุยไม่ไหมนี่ครับผมนี่ นี่ไอ้ไม่ว่ามันออกนี่แท้ นะครับผมนี่นี่ครับ นี่ พี่น้องเบิ้งครับนี่นี่ครับ สุดยอดเลยใส่ไปเลยครับผมนะ นี่หลังหนึ่งใส่กันไปนี่ครับผมนี่ นะครับผมกันไปกันมากเนาะ เพื่อมันสิแลมันนะพี่ครับผม เฮ้ยสุดยอดครับ ผมคิดว่ามันจะยังอยู่อยู่ครับผมนี่ นี่ห้อยมันออกครับห้อยมันกัดต้นเขานี่ครับ อยู่แท้ครับแบบนี้นี่ครับ นี่เห็นไหมพี่น้อง เออสุดยอดครับ อืมเอาไว้มาตั้งกล้องนะครับผมเนาะ คำก่อนครับมันคำครับผม ใส่ไปเลยนะครับเด้อช่วงนี้แอบมาจะไว้กล้องแอบถ่ายเบิ้งครับ ไปผ่านมากำลังหาหม่องขวมน้ำครับผม <laughs> ไปครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมสองทุ่มขึ้นนี่ แจ๋วครับ เอาครับผมพี่น้องตะเวนไก่ตกดินครับผม มาค่ำมื้อนี้ครับหาโมงกว่าเลยครับผม ผ่านวัดที่ใส่เบิ้งให้ลังนี่ เอาสองที่ ปับปับครับผมพลังสีฟ้าสวมไม้เฮา จัดไปครับผม เฮาจะแบกลงไปนะครับเด้อใส่รองกลางน้อยนึงครับเนี่ยครับ อืม ครับไปหันแล้วมันแลนมากนะจ๊ะนั่นนะ มันแลนน้ำลงน้ำสามแยกพอดีครับผม โอ้แต่เวทอย่างงามนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับขึ้นนี่ว่า พลังสีฟ้าโจมไม่คอยไหมจะเป็นไงครับเนี่ย จึ๊บสุดยอดตายกูดวงตะเวนเนี่ย เอาครับผมพี่น้องมาในห้องอาทิตย์ ผ่านมาที่หนึ่งเขานะครับเด้อพี่น้อย <laughs> สุพีสุนองกินมาข้ามครับมื้อนี้พุ่น แต่ละคน <laughs> พานสาร พานมาพานสร้างครับผม พานเตี่ยผมเปลี่ยนสุดละ เตรียมนอนหมดเลย <laughs> มาค่ำๆพี่น้องมาหาโมงแรก จ้าไปจ้ามันเลยครับผมเพราะว่าบ่ได้ถ่ายตอนใส่ให้เบิ่งคักเด้อครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันตอนยามทีเดียวครับผม ว่าสิมานมาขึ้นนี่เนาะ เอา ก่อไฟหนึ่งเขาครับ ไปครับพี่น้องบัดนี้เราได้เวลา สองทุ่มครับผมแยกย้ายกัน ยามหนูครับผม พันสร้างพันสารกับพันเตี้ยก็ไปทางหนึ่งครับผม เขาก็จะมาทางหนึ่งครับผมกับพันวัด สองคน เป็นได้หลังแรกเขาเอาปะ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเอายังพัดมาครับผมพี่น้อง
บอกบ่
ยังบ่ออกยังบ่ออก ไปครับผมหลังได้ถือท้ายเบิ้งนะครับเด้อพี่น้องครับผม มันจะยาวโพดนะครับเนาะ ตรงนี้ไปเลยท่าน
เพราะพับเป็นยังอยู่พี่
แม่งเรียบร้อยครับผมจะรอแล้วอ่ะเนี่ย
<laughs>
โอ้โห เรียบร้อยครับผมพี่น้อง โอ้โห ตัวใหญ่ครับใหญ่เนี่ย เขาเต็มล่ำครับผมนี่พี่น้องเอ้ยเอาขออยากเก็บหนูครับผม
กิน กินมะ
ไปเดี๋ยว ตัวครับผม ฮอดมาเด็ดยัง ยังฮอดบ่ ไปกันไปกัน ไปครับวันนี้ที่เขาสู้ไม้เด็ดเท่านี้นี่นี่นี่ ที่เด็ดเท่าไหร่เลย ที่เด็ดเลยเอาวะ
ยัง
โอ้ยซื้ออยู่ <laughs> ที่เด็ดเท่าไหร่วะเนี่ย มันฮอดบ่ เอ้ย ที่เด็ดเท่าไหร่มึงนี่ นี่เป็นไงนี่ ซื้อๆที่เด็ดได้เหรอ เฮ้ยมัน เขียว
เหมือน อันนี้ก็อยู่คืออยู่ที่กระ
มันบ่ ที่เด็ดที่เด็ดเท่า โอ้ยคือบอกมาพี่น้อง หนูออกเด็กบ่ เด็กว่า ที่เด็ดซื่อๆว่าซั่น
ปืนใหญ่ก็อยู่นั่งโกโจอยู่
ปืนใหญ่ก็ยังมาทำงานครับ ปืนน้อยล่ะ ปืนน้อยหายเนี่ย ลั่นจาน
นี่มันดังตัวน่ะ
โอ้โหคือลั่นฟ้าววะท่าน
มันดังเปล่า
อืมเงี้ยววะ เอาไม่กันนะ เขาทั้งหลังเดี๋ยววะ เขาทั้งหลังเขานะเนี่ย อ๋อเอาไม่ครับผมพี่น้องหนูเขาทั้งหลังครับ ให้ว่ากับไอเสียอาจารย์
ย่างเข้าไป
โอ้ยขาตัวเจ้าของ <laughs> โอ้ย อืม ไป ตัวเจ้าของก็เป็นมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยไป นั่นครับผมขึ้นนี่
มาทุกลม
จากตัวทั้งเบิดเนี่ย หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกตัวครับผมป๊าดพี่น้องเอ้ยขึ้นนี่เดี๋ยวหกตัวครับผม
รอบแรกรอบเดียวนี่ละ
มาใส่ฟ้าวๆใส่ฟ้าวๆครับผมอุบิเหตุนิดนึง ใส่ตอนหาโมงแรกนะครับเนี่ย กลับคนละยี่สิบหลังครับผมพี่น้องเอา เราเบิ่งผลงานมืออื่นเสาร์นะครับเรื่องสำหรับคืนนี้ก็ นอนหลับฝันดีกันทุกคนครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะโอ้ยพันเตี้ยเป็นไงพันเตี้ย
สวัสดีครับ
จัดไปฝันดีเลยฝันดีเพิ่นว่า